สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ คลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะในเรื่องการออกกฎเกณฑ์นะคะ การเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางกรมปศุสัตว์ได้ออกมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ว่า GAP เป็นมาตรฐานที่กำหนดการปฏิบัติที่ดีสำหรับคนเลี้ยงไก่ไข่เพื่อจำหน่ายค่ะ มีการควบคุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการจัดการฟาร์ม เรื่องอาหารน้ำและการจัดการบุคลากรทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็การจัดการเรื่องสุขภาพสัตว์ สวัสดิภาพสัตว์ การจัดการสิ่งแวดล้อม และการบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้ไก่ไข่ที่ปลอดภัยและก็มีคุณภาพค่ะ และคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์ ได้มีมติในที่ประชุมนะคะ ครั้งที่ 3/2559 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ได้เสนอให้กำหนดมาตรฐานฟาร์มไก่ไข่เป็นมาตรฐานบังคับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเลี้ยงไก่ไข่ และก็ลดความเสี่ยงเรื่องโรคอุบัติใหม่ค่ะ และก็เพื่อควบคุมปัญหาเรื่องโรคระบาดนะคะ ที่เกิดจากฟาร์มที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบมาตรฐานนะคะ คือมีการกำหนดนะคะกฎกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มไก่ไข่ เป็นมาตรฐานบังคับ 2563 ประกาศในราชกิจจานะคะ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 กำหนดไว้ว่า ฟาร์มที่เลี้ยงไก่ไข่ตั้งแต่จำนวน 100,000 ตัวขึ้นไป มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 1 ปี นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็คือ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะสำหรับฟาร์มที่เลี้ยงไก่ไข่ตั้งแต่จำนวน 1,000 ตัว ไปจนถึง 99,999 ตัว ก็บังคับใช้เหมือนกันนะคะ เมื่อพ้นกำหนด 5 ปี นับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะ ก็คือวันที่ 21 กุมภาที่ผ่านมานี้เองค่ะ การบังคับใช้กฎหมาย บังคับใช้ตามพรบมาตรฐานสินค้าเกษตร พศ 2551 มีดังนี้ค่ะ ผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยที่เลี้ยงน้อยกว่า 1,000 ตัว ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 125,972 ราย ไม่ได้ถูกบังคับใช้นะคะ ไม่ต้องขอใบอนุญาตแล้วก็ไม่ต้องขอใบรับรองด้วยค่ะสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงมากกว่า 1,000 ตัวขึ้นไปนะคะ ต้องถูกบังคับใช้แล้วก็ต้องขอใบอนุญาตแล้วก็ขอใบรับรองด้วยนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 1,505 รายค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่างกฎกระทรวงขออนุญาตและการขออนุญาตผู้ผลิต ผู้ส่งออกหรือว่าผู้นำเข้า สินค้าเกษตรตามมาตรฐานบังคับ ได้เสนอเรื่องนี้ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติในหลักการ ขอยกเว้นให้ฟาร์มไก่ไข่ที่เลี้ยงต่ำกว่า 10,000 ตัวจำนวน 752 ราย ไม่ต้องขอใบอนุญาตและก็ใบรับรองค่ะ โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ บรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมของคณะรัฐมนตรีแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็ต้องรอต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ และเรื่องการขอใบอนุญาตและก็ใบรับรองตามมาตรฐาน GAP ฟาร์มไก่ไข่ภาคบังคับ และเรื่องค่าธรรมเนียม เมื่อมอกช หรือมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการออก ได้มอบหมายภารกิจในการออกใบอนุญาต ให้แก่กรมปศุสัตว์มีหน้าที่ออกใบรับรองมาตรฐาน GAP อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือแยกที่นะคะในการขอใบอนุญาตต่างๆค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมาอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ก็คือกรมปศุสัตว์แล้วค่ะ เกษตรกรและก็ผู้ประกอบการนะคะ สามารถติดต่อขอใบอนุญาต และก็ใบรับรองได้ที่หน่วยงานเดียวกันค่ะ โดยสามารถยื่นขอใบอนุญาตผู้ผลิตสินค้าเกษตร ตามมาตรฐานบังคับ ผ่านช่องทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ และเรื่องค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับบุคคลธรรมดา 100 บาทค่ะ แล้วก็นิติบุคคล 1,000 บาท รอบนี้นะคะ ลดลงมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง จาก 10,000 บาทก็เหลือส่ำที่เห็นนี่แหละค่ะ และสามารถยื่นขอใบรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมปศุสัตว์ ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามนี้เลยค่ะ หรือจะติดต่อสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ที่ฟาร์มเราตั้งอยู่นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ บ่เสียเด้อค่ะ ย้ำว่าบ่เสียค่ะ และเรื่องการกำหนดโทษตามมาตรฐาน GAP ฟาร์มไก่ไข่ภาคบังคับ มีประกาศจากมอกช เรื่องกำหนดอัตราการเปรียบเทียบปรับมีไว้ดังนี้ค่ะ หากไม่ขอใบอนุญาตตามมาตรา 20 จะมีโทษปรับเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ อัตราค่าปรับครั้งที่ 1 เปรียบเทียบปรับ 30,000 บาท ครั้งที่ 2 เปรียบเทียบปรับ 60,000 บาท และครั้งที่ 3 และก็ครั้งต่อๆไป ปรับ 300,000 บาทค่ะ และหากไม่ขอรับการตรวจสอบ และได้ใบรับรองตามมาตรา 27 อัตราค่าปรับครั้งที่ 1 เปรียบเทียบปรับ 50,000 บาท ครั้งที่ 2 เปรียบเทียบปรับ 100,000 บาท และครั้งที่ 3 และครั้งต่อๆไปนะคะ ก็จะเปรียบเทียบปรับครั้งละ 500,000 บาทค่ะ บัดนี้นะคะเป็นขั้นบันไดในการเปรียบเทียบปรับค่ะ คือกันกับการขอใบอนุญาตเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ หากเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไป มีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาระบบ และก็รับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ ก็ติดต่อตามนี้ได้เลยนะคะ หรือส่งข้อมูลได้ที่แอปพลิเคชัน DLD 4.0 ค่ะ และนี่นะคะก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดค่ะ รู้สึกว่าหลายๆ อย่างนะคะ จากหนักๆนะคะ ก็จะเบาขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่บางเรื่องนะคะก็ยังต้องตามต่อค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะคะ ให้กับพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิป และกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ